ไม่ใช่ภาพลวงตา ไม่ใช่การแสดง แต่คือเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตของชายคนหนึ่ง และเปิดเผยความจริงที่ถูกฝังมาหลายร้อยปี เสียงกระซิบจากเงาน้ำ วิญญาณที่ยังรอคำสัญญา และอดีตที่เขาเคยหนีแต่หนีไม่พ้น หากคุณคิดว่านี่เป็นแค่ตำนาน คุณอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย ดูให้จบแล้วคุณจะไม่มองพระสงฆ์ด้วยสายตาเดิมอีกต่อไป พระสงฆ์เดินบนน้ำกลางวันแสกๆความจริงที่ถูกซ่อนมาหลายร้อยปีคุณพร้อมรู้หรือยัง เสียงจักจั่นร้องระงมทั่วท้องนา แดดเที่ยงตรงร้อนระอุจนพื้นดินลุกเป็นคลื่นลมร้อน พีระเด็กหนุ่มจากกรุงเทพยืนตัวแข็งอยู่ริมบึงเก่า บึงนี้ไม่มีชื่อไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ชาวบ้านต่างพากันหลีกเลี่ยง แม้แต่นกยังไม่บินผ่าน แต่วันนี้มีเสียงลือกระหึ่มทั้งหมู่บ้าน พระสงฆ์เดินบนน้ำได้จริงๆ พีระไม่เชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่สายตาของเขาไม่อาจหลอกตัวเองได้ พระรูปหนึ่งก้าวช้าๆบนผืนน้ำ ฝ่าแสงแดดที่ร้อนแรง จีวรสีส้มพลิ้วไหวตามแรงลม ไม่มีสะพานไม่มีอุปกรณ์ใดๆใต้ฝ่าเท้า เพียงแค่น้ำใสสะท้อนเงาเมฆบนฟ้า เสียงน้ำไม่กระเพื่อม ไม่มีฟองไม่มีรอยคลื่น เหมือนท่านเหยียบอากาศที่แปรสภาพเป็นน้ำ หัวใจของพีระเต้นแรง เหงื่อเย็นไหลจากหลังคอ ดวงตาไม่กระพริบ เขาเผลอก้าวไปข้างหน้า หญ้าแห้งใต้เท้าแหลมทิ่มส้น แต่เขาไม่สนใจ ขณะที่พระเดินมาใกล้ กลิ่นหอมบางอย่างลอยมากับลม ไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ ไม่ใช่กลิ่นธูป มันเป็นกลิ่นของอะไรบางอย่าง เก่า เย็น และลึก พีระรู้สึกหนาวเย็นขึ้นมาทั้งตัว แม้ว่าแดดยังร้อนจ้า เสียงกระซิบเบาๆดังในหัว กลับไปอย่าเข้าใกล้ เขาหันซ้ายขวา แต่ไม่มีใครอยู่รอบตัว แม้แต่ชาวบ้านที่มากับเขาก็หายไปหมด บึงเริ่มเปลี่ยนสี น้ำที่เคยใสกลับกลายเป็นสีดำสนิท พระรูปนั้นยังคงเดินต่อ แต่ดวงตาของท่านไม่มีตาดำ ใบหน้าสงบ แต่ความว่างเปล่าภายในนั้น เหมือนดูดกลืนทุกความรู้สึก มือของพีระเริ่มสั่น ขาเหมือนถูกตรึงกับพื้น เขาอยากหนี แต่ทำไม่ได้ ทันใดนั้น ทันใดนั้น เสียงดัง จ๋อม ดังขึ้นเบื้องหน้า เหมือนบางสิ่งตกลงในน้ำ พระรูปนั้นหยุดเดิน หันหน้ามาช้า หาหะ แม้ท่านไม่ได้ยิ้ม แต่พีระกลับรู้สึกเหมือนถูกจ้องด้วยรอยยิ้มบางอย่าง ที่ไม่มีความกรุณา ราวกับรู้ทุกอย่างในใจเขา แม้แต่ความกลัวที่เขาพยายามซ่อนไว้ เสียงกระซิบดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เจ้ามาเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น ร่างของพระเริ่มซีดลง จีวรเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม เหมือนเถ้าถ่าน ผิวน้ำใต้ฝ่าเท้าเริ่มกระเพื่อม เหมือนจะเปิดทางสู่บางสิ่งที่อยู่ลึกลงไป พีระก้าวถอยหลัง แต่พื้นใต้เท้ากลับกลายเป็นโคลนเหนียวหนืด ดึงข้อเท้าของเขาไว้แน่น มือของพระค่อยๆยกขึ้น ชี้มาตรงพีระ ปลายนิ้วนั้นไม่มีเล็บ มีเพียงผิวซีดขาวจนเห็นเส้นเลือด เขาได้กลิ่นคาวเหล็กแรงขึ้น เหมือนเลือด แต่เย็นเฉียบ เสียงลมเปลี่ยนไป ไม่ใช่เสียงธรรมชาติอีกต่อไป มันเหมือนเสียงครางของใครสักคน พีระร้องไม่ออก เสียงหายไปจากลำคอ เขาพยายามหันหลังกลับ แต่ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นสีดำ หมู่บ้านหายไป ต้นไม้หายไป เขาอยู่กลางบึง เพียงลำพังกับพระรูปนั้น เงาสะท้อนในน้ำ ไม่ใช่เงาของพีระ แต่เป็นใครบางคน ที่กำลังยิ้มและยื่นมือมาจากผิวน้ำ มือซีดนั้น คว้าข้อเท้าของเขาไว้แน่น มือซีดนั้น เย็นเฉียบจนแทรกเข้ากระดูก พีระพยายามดึงขาออก แต่ยิ่งดิ้น แรงบีบยิ่งแน่นขึ้น ดวงตาของเขาสั่นไหว ภาพรอบตัวเริ่มเบลอ หูอื้อ เหมือนโลกทั้งใบเงียบลงในพริบตา พระรูปนั้นยังยืนอยู่ แต่ตอนนี้ ไม่มีเงาสะท้อนของท่านในน้ำอีกต่อไป เพียงเงาของพีระ ถูกเงาอีกเงาหนึ่งคร่อมทับไว้ มันเริ่มดึงเขาลงไป น้ำสีดำเริ่มสูงขึ้นถึงเข่า หนืดเหมือนยางเหนียว เขามองขึ้นไปหาแสง ท้องฟ้ายังสดใส แต่กลับรู้สึกเหมือนอยู่ใต้ดิน ทันใดนั้น เสียงสวดแผ่วเบาก็ดังขึ้น บทสวดที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ท่วงทำนองเย็นเยือก เหมือนมาจากใต้บึง พระรูปนั้นพูดเป็นครั้งแรก เสียงของท่านต่ำลึกและสั่นสะเทือนในอก เจ้าต้องเลือกอยู่หรือหายไป คำพูดนั้น ก้องในหัวพีระ เขาไม่เข้าใจ แต่หัวใจเขารู้มันไม่ใช่คำถามธรรมดา ลมหายใจเริ่มสั้น แสงจากฟ้าเริ่มหรี่ลง และในวินาทีนั้น เขาเห็นภาพ ภาพของตัวเอง ยืนอยู่กลางหมู่บ้าน ผู้คนกราบไหว้ แต่ในเงาของเขา ไม่ใช่เงาของมนุษย์ มันเคลื่อนไหวช้ากว่าเขา ยิ้มในขณะที่เขานิ่ง และสิ่งสุดท้ายที่เขาจำได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท คือเสียงหนึ่งดังขึ้นเบา หาหะ ยินดีต้อนรับสู่บทบาทใหม่ของเจ้า ความมืดที่กลืนร่างพีระไป ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันเต็มไปด้วยเสียง เสียงกระซิบ เสียงหัวเราะแผ่วเบา เสียงสวดมนต์ในภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ พีระลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่สิ่งที่เห็นตรงหน้า ไม่ใช่โลกเดิมที่เขารู้จัก เขายืนอยู่ในวิหารไม้เก่า มืด แต่ไม่เงียบ แสงจากเทียนเล่มเล็กๆลอยกลางอากาศ ไม่มีเชิงเทียน ไม่มีลม แต่เปลวไฟไหวระริกราวกับรับรู้ว่าเขากลับมาแล้ว ตรงกลางวิหาร มีพระรูปเดิมนั่งขัดสมาธิ ท่านไม่ได้หันมา แต่เสียงของท่านดังขึ้นอีก เจ้าผ่านประตูแล้ว พีระอยากถาม ประตูอะไร ทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่ แต่ลำคอกลับหนักอึ้ง เหมือนเสียงของเขาถูกทิ้งไว้ในอีกโลกหนึ่ง เขามองไปที่มือของตัวเอง ผิวหนังเริ่มซีด เส้นเลือดดำชัดเจนขึ้นใต้ผิว เหมือนกลายเป็นบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์เต็มตัวอีกต่อไป เขาก้าวเดินไปข้างหน้า แต่ทุกย่างก้าว พื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าเปลี่ยนไป จากไม้เก่ากลายเป็นหินเย็นเฉียบ จากกลิ่นฝุ่นกลายเป็นกลิ่นธูปเผาแห้ง จากความเงียบกลายเป็นเสียงสวดที่ดังขึ้นเรื่อย หาหะ เขาเดินจนมาหยุดตรงหน้าพระรูปนั้น ใบหน้าท่าน ไม่มีตา ไม่มีจมูก มีเพียงรอยยิ้ม ที่กว้างผิดธรรมชาติ เสียงพูดแว่วอีกครั้ง ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคนทั่วไป แต่เจ้ามองเห็น เจ้าจึงถูกเลือก พีระสั่นไปทั้งตัว แต่น่าแปลก เขาไม่ได้กลัวอีกต่อไป ในใจเขาเริ่มมีคำถามใหม่ ไม่ใช่ จะรอดออกไปยังไง แต่เป็นเขาเป็นใครกันแน่ และเพราะอะไร ถึงรู้สึกว่าเขาเคยอยู่ที่นี่มาก่อน พีระหลับตาลงช้า หาหะ เสียงสวดรอบตัวเริ่มเบาลง แต่กลับแทรกซึมเข้าในจิตใจ ภาพบางอย่างปรากฏในความคิด ไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นความทรงจำ เขาเห็นตัวเอง ในชุดผ้ากาสาวพัส ยืนอยู่ริมบึงเดิม เมื่อหลายร้อยปีก่อน ผู้คนกราบไหว้ เสียงสวดดังก้องจากศาลาไม้ พีระในวันนั้น คือพระรูปเดียวกับที่เขาเห็นเมื่อเช้า หัวใจเขาเต้นแรง ความจริงเริ่มเปิดเผย เขาไม่ได้เห็น ปาฏิหาริย์ แต่เขาเคยเป็นปาฏิหาริย์นั่นเอง ความทรงจำไหลทะลัก คืนหนึ่งเขาเป็นพระหนุ่ม ศึกษาพุทธาคมจากตำราโบราณ มีคำเตือนหนึ่งในนั้น ผู้ใดเรียนรู้เกินสิ่งที่ตนแบกรับได้ จะไม่เหลือแม้แต่ความตายเป็นทางหนี พีระ ฝ่าคำเตือนนั้นไป เขาเรียนรู้วิธีล่องเดินเหนือน้ำ แต่ผลที่ตามมา คือจิตของเขาหลุดพ้นจากโลก และถูกขังอยู่ระหว่างความจริงกับเงา เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายสูญสลาย แต่ดวงจิตยังวงเวียนอยู่ที่เดิม เขาจำได้ทั้งหมดแล้ว และตอนนี้ เขากลับมา ในร่างเดิมของตนเอง ภายใต้ชื่อใหม่ พีระ เสียงพระรูปนั้นดังขึ้นอีก แม้ไม่มีปาก แต่คำพูดชัดเจนในหัวเขา เจ้าพร้อมรับหน้าที่ต่อแล้วใช่หรือไม่ เปลวเทียนรอบห้อง เริ่มลอยสูงขึ้น หมุนวนเป็นวงกลม แสงสีทองเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม พื้นหินเริ่มแตกออก เผยให้เห็นสนามลึกด้านล่าง เย็น นิ่ง และเต็มไปด้วยเงา เงานับสิบ ลืมตาขึ้นพร้อมกัน ทุกดวงตาจ้องมาที่เขา ไม่ใช่ด้วยความเกลียด แต่ด้วย การรอคอย เงานับสิบในสนาม ค่อยๆลอยขึ้นจากผิวน้ำ แต่ละเงามีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ไร้ใบหน้า ไร้เสียง มีเพียงดวงตา เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่เคยพูดออกมา พีระยืนนิ่ง แม้หัวใจเต้นแรง แต่เขาไม่ก้าวถอย ในความเงียบ เงาหนึ่งเอื้อมมือออกมา ปลายนิ้วแตะข้อเท้าของเขาเบา หาหะ ทันใดนั้น ภาพในหัวพีระพุ่งวาบ เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่ง เดินเข้าไปในวิหารเก่า น้ำตาไหลไม่หยุด เขาขอพรให้ลูกของเขารอดชีวิตจากไข้ปริศนา เขาถวายชีวิตของตน เพื่อแลกกับอายุลูก และนั่นคือเงาที่อยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้ อีกเงาหนึ่งขยับตัว พีระเห็นหญิงชรา จุดธูปริมบึง ขอให้ดวงวิญญาณของสามี ไม่ต้องหลงทางในโลกหลังความตาย เงาเหล่านี้ ไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่ผี แต่คือคำสัญญาที่ถูกทิ้งไว้ ทั้งหมดนี้ เราผู้ที่สามารถรับฟังได้ และจดจำ ได้ เสียงของพระรูปเดิมดังขึ้น ผู้รักษาคำสัญญาไม่อาจเป็นคนธรรมดา แต่เจ้าคือผู้ถูกเลือกเพราะเจ้าเคยผิด พีระก้มมองเงาในน้ำมันไม่ใช่เงาของเขาอีกต่อไป แต่มันคือเงาที่เคยลอยอยู่ในบึงนั้นมาหลายร้อยปี ดวงตาทุกคู่ยังจับจ้อง รอคำตอบสุดท้ายจากเขา พีระสูดหายใจเข้า เสียงกระซิบดังขึ้นในหัว ไม่ใช่คำถาม แต่คือบอใบไม้ทอทหารทอทหารเด็กซอสของบอใบไม้ที่เขาเคยทิ้งไว้ให้ตัวเอง เขาเอื้อมมือออกไป แตะผิวน้ำเบา หาหะ และทุกเงา ต่างยื่นมือมาตอบรับ บึงแห่งนี้ ไม่ใช่ที่ต้องสาป แต่มันคือที่รวมของคำขอสุดท้าย และเขา คือผู้ต้องจดจำ ทุกเรื่องราวที่ไม่มีใครจำได้อีก พีระยืนอยู่กลางแสงสลัว ล้อมรอบด้วยเงาที่มอบความเงียบงันแฝงเสียงคร่ำครวญ เขารู้แล้วว่า หน้าที่ของเขา ไม่ใช่แค่ผู้จดจำ แต่คือผู้รักษา รักษาสัจสุดท้ายของดวงจิต รักษาคำอธิษฐานที่โลกหลงลืม รักษาความหวังของผู้ที่ไม่มีแม้ชื่อหลงเหลือ แต่ในขณะที่เขากำลังยื่นมือออกไป เสียงบางอย่างแทรกเข้ามา มันไม่ใช่เสียงของเงา ไม่ใช่เสียงของพระ แต่มันเย็นกว่า ลึกกว่า และไม่ควรอยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะ เบา ต่ำ เหมือนใครกระซิบข้างหู แต่เสียงนั้นดังจากใต้สนาม ทันทีที่พีระหันกลับ เงาหนึ่งที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ค่อยๆลอยขึ้นจากก้นบึง มันไม่ไร้หน้าเหมือนเงาอื่น มันมีใบหน้า แต่หน้าเดียวกันกับเขาเอง พีระตัวแข็ง จ้องตากับสิ่งนั้น เจ้าอาจจดจำ มันพูดเสียงเรียบ แต่ข้าคือส่วนที่เจ้าลืมทิ้งไป เงานั้นยิ้ม เหมือนภาพสะท้อนที่บิดเบี้ยวในกระจกน้ำ เจ้าหนีจากบทลงโทษของตนเองมาไกลเกินไป แต่มันอยู่ที่นี่รอเจ้าเสมอ แสงเทียนดับลงทีละเล่ม เสียงสวดหายไป เงารอบตัวพีระค่อยๆถอยกลับลงสู่สระ ราวกับพวกเขาเองก็กลัวเงานั้น พีระก้าวถอยหลัง แต่เงานั้นก้าวเข้ามาใกล้ มันพูดอีกครั้ง ผู้รักษาย่อมต้องเฝ้าประตูทั้งสองด้าน แต่อีกด้านหนึ่งเจ้าทอดทิ้งมันไว้นานเกินไปแล้ว พื้นหินใต้เท้าเริ่มแตก เผยให้เห็นความว่างเปล่าดำสนิท เสียงเดิมกระซิบครั้งสุดท้าย ถึงเวลาเผชิญหน้ากับสิ่งที่เจ้าเคยเป็น และทันใดนั้น พื้นใต้พีระก็พังทลาย ร่างของเขาร่วงหล่น ผ่านความมืด ผ่านเงา ผ่านเสียง ผ่านทุกคำสัญญาที่เขาไม่เคยรักษาได้ทันเวลา ดวงตาของเขาเบิกโพลง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะเขาจำได้ จำได้ว่ามีบางสิ่ง ที่เขาไม่เคยกล้ากลับไปเผชิญหน้า บางสิ่งที่ไม่ควรตื่นขึ้นอีกครั้ง พีระร่วงสู่ความมืดลึก ไม่มีแรงต้าน ไม่มีทิศ เหมือนตกอยู่ในห้วงฝันที่ไม่มีทางตื่น แต่เมื่อเท้ากระทบพื้นแข็ง เสียงสะท้อนกลับของฝ่าเท้าดังแผ่ว เขารู้ทันทีว่าเขาไม่ได้ฝัน รอบตัวคือป่าทึบ ไม่มีแสงจันทร์ มีเพียงแสงจางๆจากต้นไม้เรืองแสง ที่เหมือนจะเต้นไหวตามจังหวะลมหายใจเขาเอง เขายืนขึ้น แม้จะไม่รู้ว่าร่วงมานานแค่ไหน ในเงาสลัวนั้น มีเสียงฝีเท้า เบา สม่ำเสมอ ใกล้เข้ามา พีระหันขวับ ร่างหนึ่งปรากฏออกจากเงาไม้ ไม่ใช่เงา ไม่ใช่วิญญาณ แต่มนุษย์คนหนึ่ง ในผ้ากาสาวพัสเก่า ใบหน้าช้ำ เต็มไปด้วยแผลไฟไหม้ และหน้าตาเหมือนเขา เจ้ายังจำข้าไม่ได้ใช่หรือไม่ เสียงนั้นแตกพร่า เหมือนพูดผ่านเปลวเพลิง พีระลืมตาค้าง ความทรงจำผุดขึ้นอีกครั้ง ภาพวัดที่ถูกไฟไหม้ เสียงร้องไห้ของชาวบ้าน เด็กชายที่กอดร่างไร้วิญญาณของแม่ และพระรูปหนึ่ง ผู้ที่ควรปกป้องวัดแต่กลับหายไปในคืนไฟไหม้ เขาจำได้แล้ว เขาคือพระรูปนั้น เขาคือผู้ที่วิ่งหนีขณะไฟลุกไหม้ เขาเลือกชีวิตตนเองแทนที่จะช่วยคนอื่น ชายตรงหน้าคือเงาแห่งการทรยศ เป็นส่วนหนึ่งในอดีตที่เขาทิ้งไว้ และตอนนี้มันกลับมายืนต่อหน้า เจ้าหนีมาหลายภพหลายชาติ แต่แผลนั้นไม่เคยหายไปจากโลก รอบตัวพีระ ต้นไม้เริ่มแปรเปลี่ยน จากเรืองแสงกลายเป็นเผาไหม้ ควันลอยคลุ้ง เสียงร้องให้ดังจากความมืดทุกทิศทาง เจ้าจะเฝ้าสัจจะของผู้อื่น ทั้งที่คำสัญญาของตัวเองเจ้าทำลาย ชายตรงหน้าเดินเข้ามาใกล้ ไฟบนร่างเขาไม่ลุกโชน แต่กลับเย็นเฉียบ เจ็บยิ่งกว่าความร้อน คืนหนึ่งเจ้าทิ้งเราไว้ ตอนนี้เจ้าจะอยู่ได้อย่างไรโดยไม่ชำระมัน พีระไม่พูด เพราะเขาไม่มีข้อแก้ตัวใด แค่หัวใจ ที่เต้นช้าลง และดวงตา ที่เริ่มมองเห็นไฟในอดีตชัดขึ้นทุกวินาที พีระหลับตาแน่น เสียงไฟลุกไหม้ เสียงร้องขอชีวิต แทรกเข้ามาในหู ราวกับเขากลับไปอยู่ในคืนนั้นอีกครั้ง ฝ่าเท้าของเขารู้สึกถึงพื้นไม้ร้อนระอุ ควันหนาทึบแทรกเข้าร่าง แต่ครั้งนี้เขาไม่หนี เขาลืมตาขึ้น ภาพตรงหน้าเปลี่ยนไป เขายืนอยู่ในวัดหลังเก่า ทุกอย่างกลับมาสมบูรณ์ ยังไม่มีไฟ ยังไม่มีเสียงร้อง เพียงแต่ท้องฟ้ามืดครึ้ม เหมือนกำลังรออะไรบางอย่างจะเกิดขึ้น เสียงหนึ่งดังมาจากด้านในศาลา เสียงเด็ก ร้องเรียกแม่ เสียงที่เขาจำได้ดี พีระรีบก้าวเข้าไป หัวใจเขาเต้นแรง มือสั่น แต่เขาก็ยังเดินต่อ ภายในศาลา เขาเห็นเด็กชายวัยเจ็ดขวบ นั่งกอดแม่ของเขา หญิงสาวผู้กำลังสวดมนต์ด้วยน้ำตา เธอไม่รู้ว่าอีกไม่กี่นาที ไฟจะลุกท่วมวัด จากตะเกียงน้ำมันที่พลิกคว่ำโดยลมแรง และไม่มีใครมาช่วย พีระหายใจลึก เขาเดินเข้าไปใกล้ เด็กชายเงยหน้าขึ้น สบตากับเขา ไม่มีความกลัว มีเพียงสายตาที่เหมือนจำเขาได้ พีระคุกเข่าลง ยื่นมือออก ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่ออยู่ เสียงจากอดีตดังขึ้นอีกครั้งในหัวเขา การไถ่บาปไม่ได้จบแค่การยอมรับ แต่คือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เจ้าปล่อยให้ลุกไหม้ พีระเงยหน้ามองหลังคาศาลา ลมเริ่มแรง แสงจากตะเกียงเริ่มไหว ขยื่นตัวทันที พุ่งไปคว้าตะเกียงไว้ก่อนจะพลิก ไฟไม่เกิดขึ้น และเวลาหยุดลงในชั่ววินาทีนั้น ศาลาเงียบสงัด เด็กชายยังคงอยู่ แม่ของเขาก็ยังไม่ร้องไห้ แสงสีทองเรืองขึ้นรอบตัวพีระ แต่มันไม่ใช่แสงแห่งบุญ มันคือแสงแห่งการชำระ เขาเปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่เขาได้เผชิญหน้า กับสิ่งที่เขาเคยหนีมาตลอด เสียงในหัวเขาดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงของพระ ไม่ใช่เสียงของเงา แต่เป็นเสียงของเขาเอง ในอดีตที่เคยหายไป ยินดีต้อนรับกลับมาผู้รักษาที่แท้จริง แสงสว่างนั้น ค่อยๆกลืนทุกอย่าง รวมทั้งความกลัว ความผิด และไฟที่ไม่มีวันไม่ซ้ำอีก แสงสว่างจางลงอย่างช้า หาหะ พีระรู้สึกได้ถึงลมหายใจแรก เบา แต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่าง ที่ไม่เคยมีในตัวเขามาก่อน เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองยืนอยู่ริมบึงเดิม ยามเช้าเงียบสงบ ผิวน้ำเรียบสนิท ไร้เงา ไร้คลื่น แต่ในใจของเขา ไม่มีสิ่งใดนิ่งเหมือนภาพตรงหน้า พีระก้มมองมือตัวเอง เรียบง่าย ธรรมดา แต่แฝงด้วยความหมายของอดีตนับร้อยปี เขาหันกลับไปมองวัดไม้หลังเก่า เสียงพระสวดเช้าเริ่มดังแว่ว กลิ่นธูปลอยมาแตะจมูก ผู้คนเริ่มทยอยเข้ามาในลานวัด บางคนยิ้มให้เขา บางคนไหว้ บางคนแค่เดินผ่าน และเขาเพียงยิ้มตอบ ไม่ใช่ด้วยความรู้สึกว่าสูงกว่า แต่ด้วยความเข้าใจ เข้าใจว่า ในโลกนี้ ไม่มีใครที่ไร้บาป ไม่มีใครที่ไม่เคยหนีบางสิ่ง แต่การกล้ากลับไปเผชิญหน้า คือการเริ่มต้นอีกครั้ง ในรูปแบบที่สงบกว่าเดิม พีระก้าวเดินช้าๆไปตามทางเดินหิน ข้างศาลาเก่า แสงแดดยามเช้าสะท้อนจากผิวน้ำ กระทบเงาของเขาเองบนพื้น ครั้งนี้เงานั้นไม่แยกออกจากเขา ไม่ลอยขึ้นมา ไม่ถามอะไรอีก เพราะมันได้รับคำตอบแล้ว ในความเงียบงันของวัดเล็กๆริมบึง ชายคนหนึ่ง ผู้เคยหลบหนี ได้กลายเป็นผู้เฝ้าฟัง เฝ้าฟังเสียงกระซิบจากอดีต คำสัญญาจากผู้ถูกลืม และเตือนโลกใบนี้ ว่าแม้พระสงฆ์จะไม่อาจเดินบนน้ำได้ทุกวัน แต่จิตใจคน ต่างหาก ที่สามารถพ้นน้ำหนักของบาป ด้วยศรัทธา และการให้อภัยเริ่มจากตัวเราเอง เรื่องเล่าที่เหมือนปาฏิหาริย์จึงจบลง ไม่ใช่ด้วยเวทมนต์ แต่ด้วยความกล้า และความเมตตา ที่ถูกลืมมาเนิ่นนาน จวบจนบัดนี้ ที่มันได้กลับคืน จบเรื่อง